สวัสดีครับวันนี้เราช่องปุ๊บปั๊บส่งแป๊ะดังเป้าศูนย์ นะครับ
3ไป
โอเควันนี้เรามาเล่นโหมดฆ่ากันเองเล่นครับดิวตี้
ไอ้ขี้โม
อันที่จริงมันก็มีนานแล้วแหละแต่ผมยังไม่ได้รีวิวแต่ทุกคนอาจจะรู้แต่ผมจะมารีวิว
เราจะลอง
ยังไงก็ตามก็ต้องรีวิว
เราทดสอบการฆ่ากันเองใครเห็นพี่ยูวี28แปลว่าผม
รีวิว28ผมชื่อเปา03 นี่คือตัวผมเนี่ย
ก็สุด มันเป็นผู้หญิงคนเดียวเหรอครับผมเป็นผู้ชายที่ผมผู้ชายหมดอะครับ
อะไรวะ แต่ผมโหดนะครับ
ทีมผมไม่ไง
ยังไงอะครับ
คุณจะรู้ไหมล่ะครับ
ผมใส่เดี่ยวได้ตลอดนะครับ
ได้คุณจะรู้ฤทธิ์ของผม
ไม่รู้หรอกครับ
ไม่รู้ต้องรู้
ไม่รู้ก็ต้องลุ้น
ไม่รู้ก็ต้องรู้ โอ้โหแมปอะไรวะเนี่ย
นี่แน่นี่แน่เอา มีคนแย่งมีคนแย่ง ทำไมโอ้ ตายตายตาย
ขอสักตัวหน่อยเด้ มาชิม เฮ้ยพี่เป้า
ฮะ
พี่เป้ายิงน้อง
เออก็ใช่
น้องแค่
ทำไมหรือ
หมดกันไป เย้
ทีมนู้นได้3แล้วผมได้2มันได้4แล้ว ผมได้3ผมได้4แล้ว ก็ผมเลือดน้อยที่จะมาสู้กับคุณครับ
กูแบบไม่งงหนัง
เกมอีหยัง
พอ
โอเคผมเฮ้ย
แตกแล้ว
ก็แตกอยู่แล้วปลาก็เลือดน้อยอ่ะกระสุนยังน้อยอีก
เอ้ย เอ้า ไม่เจอพี่เปาแล้วอยู่ด้านล่าง โดดลงไป ไปทางขวา ไม่รอด
ไม่รอดมันจะตัวอะไรสักอย่างที่ลากกันไปกินในน้ำ
เลยเจอฉัน
โอ้โหทำไมผมตายอะครับแต่ผมก็ได้4แต้มอ่ะ
4 หรือ 10
10นี่แน่
ถึงแล้ว
เงียบจัด ผมยิงใครไม่รู้แต่ก็ยิงไปเถอะ ใครโยนมา นี่แน่
โดนระเบิด
น้องโยนเหรอ
ใช่
ไม่รู้นะนี่
อ้วน
ไม่รู้
บอกใหม่ว่า
วายเจอคุณ
ผมไม่ได้กินยังเลย
ใครโยนอะไรมา
อ้วนไง
ผมโหดแล้วก็ easy มากเลยตอนเนี้ย เราต้องเข้าไปชาร์จแล้วก็ชาร์จแล้วก็ชาร์จ นี่
ครับผมเรียนแค่สิครับถ้ากิน
นี่
เฮ้ยอะไรอะ ยัง
โอ้โอ้ แต่บูโชแต่ผมเหลืออีก3 คนนะ
ทำอะไรแล้ว
ฮะ
จ้า
นี่แน่ ผมเหลืออีก1 คนเท่านั้น นี่แน่ easy จริงๆ โคตร easy กระต่ายกระต่ายดักเด็กดักเด็ก
อยู่ใกล้ๆพี่โปเด้ๆแต่พี่บอลก็โดนระเบิดน้องนะ
แต่ก็โดนแล้วรอบนึงอ่ะ แต่ไงผมก็ได้แชมป์มาครับ
มันเป็นก้อนๆบวมๆคือระเบิด เห็นเป็นไร
นึกว่านั้นน่ะ
น้อย
แล้วปอก็หยิบมากินด้วยนะ เนี่ยปอหยิบมาอีก
พี่บอลมันพุ่งมันทำแบบนี้ใส่ระเบิดศัตรูได้นี่ทำแบบนี้ได้
เย็นเย็นแล้ว
โอเควันนี้เราก็เล่นฝาใจพอละ
ยังไม่สะใจ
ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยค่ะบ๊ายบาย